ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยน
สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยน หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ ในที่ทำงานของเราทุกคนครับก็คงจะมีคนที่มีลักษณะค่อนข้างเป็นมิตรนะครับใครมาประสานงานมาพูดคุยอะไรด้วยเนี่ยดูเหมือนโอ้โหเป็นเพื่อนได้กับทุกๆคนเลย เวลาจะมีปาร์ตี้มีงานสัมมนาอะไรต่างๆนี่ก็จะเป็นคนแรกๆเลยนะฮะให้เขาให้ออกไปเต้นก็เต้นเขาให้ออกไปกินก็กินให้ไปทำอะไรก็ทำ คนในสไตล์นี้บางทีเราก็รู้สึกว่าเออเขาง่ายๆดีอยากให้ทำอะไรก็ทำได้นะครับ แต่แน่นอนว่าในที่ทำงานของเราทุกคนก็จะมีคนที่อยู่เหมือนกับอยู่ขั้วตรงข้ามกับคนแบบนี้เลยครับ คือดูเป็นคนเงียบๆเก็บตัวให้ออกไปทำอะไรก็ไม่ทำให้ยิ่งให้ออกไปเต้นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับไม่เอานะครับ ก็จะก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองเพื่อนชวนไปกินข้าวไปปาร์ตี้ไปอะไรเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยเห็นคน ที่มีลักษณะบุคลิกแบบนี้เนี่ยจะมาสุงสิงนะฮะหรือมาร่วมใช้เวลาด้วย แต่หลายๆคนที่เป็นบุคลิกลักษณะแบบนี้ก็ไม่ได้ว่าเป็นคนทำงานไม่ดีนะครับคือบุคลิกลักษณะเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของการทำงานโดยตรง แต่ว่าบุคลิกแบบที่สองที่ผมพูดถึงเนี่ยก็มักจะถูก label ด้วยคำว่า introvert ใช่ไหมครับ introvert คือคนที่มีลักษณะขี้อายเก็บเนื้อเก็บตัวไม่แสดงออกไม่ค่อยเข้าสังคม พอถูก label แบบนี้ไปเนี่ยไปแล้วเนี่ย บางทีก็จะทำให้ถูกเหมารวมว่าโอ้ยคน introvert เนี่ยดีลด้วยยากมีโลกส่วนตัว แต่ต้องเข้าใจใหม่ก่อนนะครับคน introvert เนี่ยล่าสุดที่ผมไปอ่านบทความแล้วก็ สิ่งที่นักวิจัยเขาทำเนี่ยนะเขาบอก คน introvert นี่ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนหยิ่งนะฮะ แล้วก็ไอ้เรื่องการชวนไปไหนไม่ค่อยจะไปชวนคุยก็บางทีก็ไม่ค่อยคุยด้วยเนี่ยดูทำตัวแปลกแยกไม่ค่อยจะสุงสิงกับเพื่อนๆเท่าไหร่เนี่ย จริงๆแล้วคนที่เป็นคน introvert เนี่ยเขาไม่ได้หยิ่งนะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีความเก็บเนื้อเก็บตัวขี้อายไม่กล้าแสดงออก ทีนี้ไอ้ character แบบนี้นะครับพอหันออกมาเจอกับคนอื่นๆ ก็เลยถูกเหมารวมว่าเอ๊ะบางที หยิ่งหรือเปล่านะครับ คน introvert เนี่ยถ้าพูดก็พูด อาจจะไม่ได้มีพลังมากนักไม่รู้สึกถูกชาร์จพลังเวลาที่ต้องอยู่กับคนหมู่มาก หรือว่าอาจจะไม่ได้มีความสุขมากนักจากการไปสังสรรค์แล้วก็อยู่ในสถานที่ที่ต้องกว้างๆนะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าคนที่เป็นคน introvert เนี่ยมันเป็นยังไง เมื่อกี้ที่ผมบอกไปครับพอถูก label ว่า introvert เนี่ยบางทีถูกเหมารวมในด้านที่ค่อนข้างติดลบสักนิดหนึ่ง นักจิตวิทยาที่ชื่อว่าจอนาธานครีกนะครับ ก็มีการทำวิจัยแล้วก็แบ่งประเภทของคนที่เป็น introvert เอาไว้สี่ประเภทซึ่งผม คิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากเพราะว่าที่ทำงานผมเนี่ยก็มีคนที่โอ้ extrovert นะชวนไปไหนไปด้วยเวลามีปาร์ตี้นี่โอ้โหจับไมค์ขึ้นมานะฮะสร้างเสียงหัวเราะสร้างบรรยากาศคนแบบนี้ก็เรียกว่า ช่วยให้บรรยากาศหรืองานต่างๆมันก็ มีความสนุกสนานได้ง่ายขึ้น แต่ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เหนียมเหนียมไอไอนะฮะ เกาะกลุ่มหรืออยู่ตามมุมเขาให้ทำอะไรก็ไม่ทำอ่าอันนี้ก็จะเวลาที่มีปาร์ตี้หรือมีงานสัมมนาต่างๆบริษัทเนี่ยก็อาจจะขุดออกมายากสักนิดหนึ่งงั้นสำหรับผมเนี่ยพออ่านบทความนี้ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันเป็นบทความที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับเวลาที่เราจะต้อง เอ่อดีลกับคนมากๆในที่ทำงานของเราเนี่ยคน extrovert ส่วนใหญ่ก็แค่ว่าต้องพยายามเนี่ย เอ่อลดพลังเขาลงหน่อยใช่ไหมฮะไอการลดพลังมันก็ไม่ยากหรอกแต่ไอการดึงพลังของคนที่เรียกว่าขี้อายขี้อายเนี่ยให้เขามีพลังขึ้นมาเนี่ยผมว่านี่ยากกว่า จอนาธานครีกจัด introvert ไว้สี่รูปแบบตามพฤติกรรมที่แสดงออกนะครับแบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่า social introvert นะครับเป็น introvert ที่ยังชอบเข้าสังคมนะชอบพบปะผู้คนอยู่แต่ว่าต้องเป็นกลุ่มที่ไม่ใหญ่เกินไปเป็นเพื่อนกลุ่มเล็กๆที่ต้องสนิทหน่อย คน social introvert เนี่ยถ้าดูเผินๆคืออาจจะไม่ชอบพูดคุยนะครับชอบอยู่เงียบๆแต่คนกลุ่มนี้ครับพอไปอยู่รวมกับคนสนิท เรียกว่าบุคลิกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยกลายเป็นคนเฮฮาสนุกสนานเต็มที่ นี่คือผมว่ามีเยอะมากเลยนะครับคนที่คนที่มีความเป็น introvert แต่พออยู่กับกลุ่มเพื่อนๆแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมมันไม่ใช่ introvert บ้างคนแบบนี้นี่คือ สิ่งที่นักวิจัยเขาบอกว่าคนแบบนี้เรียกว่า social introvert นะครับกลุ่มที่สองครับ thinking introvert นะครับ thinking introvert คือ introvert ที่ชอบใช้ความคิดอยู่กับตัวเอง ยิ่งอยู่กับตัวเองยิ่งสามารถที่จะดำดิ่งลงใช้เวลาครุ่นคิดอะไรคนเดียวได้เป็นวันๆเนี่ย แล้วมีความสุขกับการวางแผนทำนู่นนี่นั่นอยู่คนเดียวใช้เวลาอยู่ในโลกของตัวเองแต่ไม่ได้เรียกว่าหลุดออกไปจนเพ้อจนฝันนะครับแต่รู้สึกมีความสุข เวลาที่ตัวเองได้ flow อยู่ในจินตนาการของตัวเอง คน thinking introvert เนี่ยก็เลยมักจะเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวมากกว่าคนอื่นนั่งคิดนั่งฝันนั่งคิดถึงเรื่องที่ตัวเองชอบนะครับ ผมเชื่อว่าคนกลุ่มที่เป็น thinking introvert เนี่ยค่อนข้างจะมีจินตนาการสูงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แสดงออกหรือว่าเล่าเรื่องออกมาได้เก่งเท่าคนที่เป็น extrovert แต่เขาอาจจะใช้เวลานะครับในการวางแผนปะติดปะต่อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ สร้างเวทีหรือขุดเอา ความคิดสร้างสรรค์จากคนในกลุ่มนี้ครับที่เป็น thinking introvert เนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะได้ไอเดียหรือความคิดริเริ่มที่น่าสนใจมากมายหลายอย่างเพราะว่าเขาอยู่ในความ จินตนาการอยู่ในความคิดของเขา เรียกว่ามีสมาธินะครับอยู่ในสิ่งที่เขาให้ความสนใจลองคิดดูว่าถ้าเรามีคนที่เป็น thinking introvert อยู่ในออฟฟิศของเราและเขาอินกับงานมากๆไอเดียหลายอย่างนะครับที่เขาคิดออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นประโยชน์มากๆกับทีมและก็องค์กรก็ได้เพราะฉะนั้นต้องขุดให้เจอนะครับว่าคนที่เป็น introvert ในออฟฟิศของเราเนี่ยเขามีลักษณะแบบนี้หรือเปล่า กลุ่มที่สามครับ anxious introvert นะครับ คน anxious introvert เนี่ยก็จะมีบุคลิกที่แตกต่างจาก social introvert นะครับ anxious introvert นี่อาจจะ ยากนิดนึงคือเป็นคนเก็บตัวที่แสวงหาความสันโดษนะครับ อาจจะเพราะรู้สึกอึดอัดแล้วก็ประหม่ามากๆเวลาที่ต้องอยู่ต่อหน้าคนอื่น ไม่ค่อยมั่นใจในทักษะการเข้าสังคมของตัวเองมากนักนะครับ แล้วก็บ่อยครั้งที่ความวิตกกังวลของตัวเองเนี่ย ก็เกิดขึ้นตลอดเวลา introvert กลุ่มนี้ครับผมคิดว่าเป็นกลุ่มที่ รับมือยากที่สุด ทั้งกับตัวคนที่เป็นคนในกลุ่มนี้เอง แล้วก็กับเพื่อนๆที่ต้อง ทำงานนะหรือข้องเกี่ยวคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูจะน่ากังวลไปหมด การพูดคุยอะไรต่างๆ ก็ดูจะไม่ค่อยมี responsiveness คือไม่ค่อยที่จะมีปฏิกิริยาโต้ตอบ ถ้าคนที่เป็น anxious introvert ตั้งใจทำงานและทำงานได้ดีมากๆ ก็คือโชคดีไปนะครับ แต่ถ้าเขาเป็น anxious introvert แล้วทำงานได้ไม่ดี ทีนี้แหละครับ ผมว่ามหากาพย์ของการ ทำงานเป็นทีมเลยแหละนะเพราะว่าถ้าทำงานไม่ดีด้วย แล้วก็ วิตกกังวลง่าย เวลาที่จะ take comment ต่างๆเนี่ยผมว่าลำบากมาก เพื่อนร่วมงานก็คงต้องแบกนะครับ แล้วก็ต้องรับมืออย่าง ต้องใช้ความทั้งความรู้สึกใช้ทั้งคำพูดใช้ทั้งความอดทนหลายอย่างมากจริงๆ คนกลุ่มนี้นี่ผมว่าส่วนใหญ่เวลาอยู่ในออฟฟิศเนี่ยมักจะโดนหัวหน้าต่อว่าเพื่อนๆก็มักจะไม่ค่อยเอา เป็นกลุ่มที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดเวลาที่ผมเห็นคนในออฟฟิศที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ อะไรก็มองในแง่ลบ อะไรก็ดูวิตกกังวล แถมการ take comment ก็ไม่ดี พูดประโยคสองประโยคปั๊บเนี่ยเอาแล้ว นะฮะดูหมดแรงดูไม่อยากทำแล้วก็ไปคิดหมักหนักคิดมากว่าตัวเองไม่ดี คนนั้นคนนี้ไม่ชอบหรือเปล่า อยู่คนเดียวดีกว่า team player ของคนที่เป็น anxious introvert เนี่ยจะ ไม่ค่อยดี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีความเป็น anxious introvert อาจจะต้องตั้งสติให้ดีนิดนึงนะครับ อาจจะต้องฝึกทักษะในการเข้าสังคมบ้างนะครับ คงไม่ใช่ว่าฝืนตัวเองจนมีความทุกข์นะครับ แต่ว่าการทำงานสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือต้องทำงานเป็นทีม แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆ เรา รู้สึกวิตกกังวลกับทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะต้องเลือกอาชีพที่มัน ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเป็นหลัก เช่นอาชีพออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องพบปะพบเจอกับใคร รับออเดอร์ส่งออเดอร์บนแพลตฟอร์มออนไลน์เป็นหลักนะครับ พูดคุยวันหนึ่งอาจจะน้อยมากนะฮะเช่นเปิดร้านอาหารขายเฉพาะออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยวันๆก็เจอไรเดอร์เป็นหลัก แล้วก็ออกไปซื้อของมันไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใคร อาจจะเป็นอาชีพที่เหมาะกับคนในกลุ่มนี้นะครับ anxious introvert แต่ถ้าเป็นงานที่สมมุติอยู่ในออฟฟิศที่สตาร์ทอัพนะครับหรือมีความ active สูงๆเนี่ย โอ้ผมว่าคนกลุ่มนี้เหนื่อยมากนะครับเหนื่อยมากน้องๆที่ เอ่อ เพิ่งเรียนจบแล้วก็ อาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีความ anxious นะมีความวิตกกังวลเยอะเนี่ยผมว่าอาจจะต้องระวังในการที่จะเลือกอาชีพที่เหมาะกับตัวเองสักนิดหนึ่งแต่ให้ดีที่สุดเนี่ยผมคิดว่า ต้องพยายามฝึกหัดนะทักษะในการเข้าสังคมคือการเข้าสังคมมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเปลี่ยนตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในการสังคมในที่ทำงานเนี่ยมันก็คือหันด้านที่มีความเป็นมืออาชีพเข้าไปทำงานครับมันไม่ได้แปลว่าต้องเป็นเพื่อนกันทุกคนหรอกครับ ในที่ทำงานเนี่ยคนเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยนะฮะหรือหลักหลายสิบเป็นสิบก็ตามเนี่ยบางคนทำงานอาจจะแค่รู้จักกันเท่านั้นเองครับแต่สำคัญเลยคือต้องหันความเป็นมืออาชีพเข้าหากันนะครับ โอเคอันนี้คือสำหรับคนกลุ่มที่เรียกว่า anxious introvert นะครับแล้วก็สุดท้ายครับ restrained introvert นะครับเป็นคนกลุ่ม introvert ที่ค่อนข้างระมัดระวัง นะครับทุกอย่างคิดเยอะใคร่ครวญนะครับ กว่าจะพูดกว่าจะแสดงออกนี่ต้องอื้อหือ ทบทวนให้ตัวเองมั่นใจก่อนแล้วค่อยแสดงออกมาเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้จะให้ทำอะไรปุบปับทันทียากแต่ข้อดีของคนกลุ่มนี้คืออะไรครับ คนกลุ่มนี้ก็จะมีความระแวดระวังภัยสูงอาจจะช้าในการตัดสินใจบ้างแต่ข้อดีถ้าเกิดคุณทำงานหรือตัวคุณเองเป็นแบบนี้นะฮะหรือต้องทำงานกับเพื่อนหรือมีลูกน้องที่เป็นกลุ่ม restrained introvert ข้อดีคือให้เขา เป็นคนคอยทำเรื่องของ คิว ซี นะฮะ quality control ทำ คิว เอ quality assurance นะครับหรือเป็นคนจัดทำแผนบริหารความเสี่ยงอย่างเงี้ยผมว่าคนกลุ่มนี้จะทำได้ดีมากแล้วยิ่งเขาทำได้ดียิ่งได้รับคำชมก็จะยิ่งมีความมั่นใจยิ่งมีความมั่นใจก็ยิ่งทำได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะผมว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ให้ประโยชน์กับทีมงานมากนะครับ ต้องแต่ก็ต้องบอกว่า ระวังตัวคิดเยอะใคร่ครวญทุกเรื่องเนี่ยก็ต้องฝึกหัดเรื่องของการสื่อสารให้ดีด้วยเพราะว่าถ้าทุกอย่างมันระวังไปหมดเนี่ย ก็มี ความเสี่ยงนะฮะที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ สิ่งที่คนอื่นเขาคิดเขาทำเนี่ยว่ามันไม่ดีไปซะหมดอันนี้ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันผมก็เคยเจอในออฟฟิศผมนะฮะก็มีน้องที่โอ้โหระมัดระวังไปซะทุกอย่าง ซึ่งเป็นข้อดีซึ่งผมก็ชอบคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจมักจะชอบคนที่คอยระวัง แต่สิ่งที่มันจะทำให้เกิดการ toxic ในทีมก็คือพอคนนึงระวังและคิดเยอะมากๆเนี่ยก็จะวิจารณ์คนอื่น ทุกอย่างเลยฮะอะไรก็ทำไม่ได้นู่นก็ทำไม่ได้นี่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ย มันคือการ จัดการความเสี่ยงชนิดหนึ่งมันไม่มีการตัดสินใจอะไรที่มันไม่มีความเสี่ยงเลยแต่ที่จะต้องจัดการความเสี่ยงให้ได้เนี่ยมันก็ต้องคำนวณให้ดีนะครับแล้วก็ต้องพร้อมที่จะเป็น risk taker คือเป็นคนที่พร้อมแล้วก็กล้าเสี่ยงนะครับทีนี้พร้อมแล้วก็กล้าเสี่ยงเนี่ย แต่ มีคนคนนึงมาคอยบอกว่าไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่เอานะ บรรยากาศในทีมมันจะแย่นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสี่กลุ่มที่นักจิตวิทยาอย่างโจนาธานครีกนะครับจัดแบ่งประเภทออกมาแล้วผมว่าน่าสนใจมากในการที่เราจะเอามาใช้ในการบริหารจัดการในทีมของเราอย่างแรกก่อนนะครับ เราต้องเข้าใจ คนที่เป็น introvert ให้ได้ก่อน คือ สิ่งหลายครั้งที่ผมเห็นในที่ทำงานของผมเนี่ย คนที่ มีความเป็น extrovert ก็มักจะ challenge หรือเรียกว่าท้าทาย หรือว่าจะเรียกว่า comment คนที่เป็น introvert หนักมากไปนิดนึง บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแน่นอนคน introvert จะให้ไปพูดไปเถียงไป action เร็วนะครับ แล้วก็กล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกเหมือนคนที่มีลักษณะ extrovert เนี่ยมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็มักจะนะครับมักจะที่คนกลุ่ม extrovert บางทีก็ไปข่ม นะครับ แล้วก็ไปต่อว่าหรือคอมเมนต์อะไรแรงๆกับคนที่เป็นกลุ่ม introvert ผมเวลาบริหารจัดการทีมเนี่ยผมก็ พยายามต้องพยายามที่จะวิเคราะห์นะครับ ว่าคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวไม่พูดไม่จา แต่ข้อดีของเขาคืออะไรล่ะ นี้ข้อดีของเขาคืออะไรก็ต้องกลับมาดูไอ้สี่กลุ่มที่ผมพูดไปเนี่ยเป็น social introvert ไหม thinking introvert หรือเปล่า anxious introvert restrained introvert ไหมยกตัวอย่างถ้าเขาเป็นคนกลุ่ม social introvert ผมก็จะพยายามให้เขาทำงานอยู่ในทีมของเขา เพราะว่าพอเขาเริ่มสนิทสักนิดนึงเนี่ย การที่เขามีความเป็น social introvert คือเวลาอยู่ในที่ประชุมคนหลายสิบเนี่ยเขาไม่กล้า แต่พออยู่ในที่ทีมของเขาเองเนี่ยเขากล้าเขากล้าพูด ผมก็จะนัดประชุมเฉพาะทีม คนกลุ่มนี้ก็จะเห็น character ชัดเจนเลยครับ พออยู่ในที่ประชุมที่เขารู้สึกว่ามันเป็น safe zone เนี่ยพูดใหญ่เลย นำเสนอใหญ่เลย กล้าพูดกล้าทำกล้าคิดกล้านำเสนอ นี่คือประโยชน์ที่เราจะได้นะครับ thinking introvert ผมก็บอกไปแล้วคือ บางครั้งคนกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะเรียกว่าจะเรียกว่าหมกมุ่นก็ได้อยู่กับไอเดียบางไอเดีย แล้วก็ปะติดปะต่อแผนอยู่ในหัว แต่ไม่ไม่มีช่องทางที่นำเสนอเพราะตัวเองเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะกล้าแสดงออก ถ้าเราสามารถที่จะดึงคนเหล่านี้ออกมานะครับ แล้วก็ ให้เวทีกับเขานะฮะที่เขารู้สึกว่ามันปลอดภัย ให้เขานำเสนอมาบางทีเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ย นำเสนองานได้ดีเวลาที่อยู่กับเราแค่ตัวต่อตัวนะฮะอยู่กันตัวเรียกเข้ามาคุยกันในห้องเฉยๆเนี่ยมาเป็นโอ้โห มาเป็นแบบแผนเลย นี่คือข้อดีของคนกลุ่มนี้นะครับ ส่วนกลุ่ม anxious introvert ที่ผมแวะเล่าไปตั้งนานเมื่อกี้เนี่ยอันนี้คือกลุ่มที่ handle ด้วยยากที่สุด เพราะว่าอะไรมันก็ดูแง่ลบไปหมด เป็นคนกลุ่มที่น่าจะเวลาทำงานเป็นทีมเนี่ยลำบากมาก คนกลุ่มนี้ผมจะต้องเรียกว่าระแวดระวังให้ดีเลย แล้วก็ การทำงานกับทีมพอมันทำได้ยากเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะไปต่อในสายอาชีพได้ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็คนกลุ่มสุดท้ายที่ผมบอกเนี่ยก็คนที่คิดเยอะคิดมากระวังไปซะทุกอย่าง ก็ต้อง ให้พื้นที่ของเขานะครับ ในการนำเสนอแล้วก็ต้องพยายามที่จะไม่ให้เขาเนี่ยไปขัดกับไอเดียอื่นๆซะจนมันไปต่อไม่ได้ นี่คือ การเป็น introvert แล้ว อย่างแรกย้อนกลับมาดูตัวเองก่อนนะครับ คือการเป็น introvert เนี่ยผมเคยทำแบบทดสอบที่ชื่อไอ้ Myers-Briggs เนี่ยฮะ เอ็ม บี ที ไอ สิบหก personalities ตัวอักษรตัวแรกนะครับ มันจะขึ้นด้วย E หรือ I E หรือ I เนี่ย ย่อมาจาก E E ก็คือ extrovert I ก็คือ introvert ง่ายๆเลย E N F P I N T J อ่ะตัวแรกจะแค่เลือกระหว่าง I I กับ E เวลาคุณทำแบบทดสอบเนี่ยนะฮะผมเนี่ยตอนทำเนี่ยผมก็คิดว่าเออมันผมเนี่ยน่าจะมีความเป็น introvert นะนะครับแต่ว่าเอ๊ะทำไมผมก็เวลานำเสนอเนี่ยเวลาต้องมาเล่าอะไรขึ้นเวทีผมไม่รู้สึกกลัวหรือว่ามีความตื่นเต้นอะไรเลยนะครับ อันนี้ด้วยความสัตย์จริงนะฮะยกเว้นเป็นเรื่องที่ไม่รู้อันนี้ถ้าขึ้นบนเวทีแล้วต้องไปจัดการเรื่องที่ไม่รู้เออตื่นเต้นแน่นอนไม่รู้จะเอาอะไรไปพูดถูกไหมฮะแต่ถ้าแบบเป็นเรื่องแบบปกติทั่วไปผมเดินไปขึ้นเวทีได้เหมือนเดินไปซื้อข้าวกินไปซื้อไก่ทอดกินอย่างนั้นเลยครับไม่มีความรู้สึกตื่นเต้นตกใจประหม่า panic อะไรอย่างใดทั้งสิ้น แต่ผมก็รู้สึกโดนดูดพลังเวลาที่อยู่กับกลุ่มคนจำนวนมากๆอ๋อพอผมมาทำแบบทดสอบพอผมก็เลยได้รู้ว่าอ๋อจริงๆเนี่ยผมมีความเป็น extrovert เนี่ยหกสิบเปอร์เซ็นต์ผมมีความเป็น introvert อยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็แค่ว่าเวลาที่ผมจะต้องไปอยู่กับคนหมู่มากๆเนี่ยอ่าผมดันไปมีความเป็น introvert อยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วผมก็เลือกนะฮะด้านที่เป็นคน introvert นั้นเนี่ยในการเข้าสังคม ผมก็เลยพอรู้ตัวเองแบบนี้ผมก็ปรับฮะวันไหนที่ผมจะต้องไปเจอหมู่คนมากๆ ผมก็จะท่องเอาไว้ตัวเองว่าเฮ้ยเรามีความเป็น extrovert อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะเลือกเอาด้าน extrovert หกสิบเปอร์เซ็นต์มาใช้ซะนี่คือวิธีครับ เรามีจุดดีจุดเด่นตรงไหนเนี่ยต้องดึงตรงนั้นมาใช้นะฮะเพื่อที่จะไม่ให้จุดด้อยของเราเนี่ยมันมากลบจุดดีจุดเด่นคำว่าจุดดีจุดเด่นนี่หมายถึงว่ามันก็ต้องเลือกอะไรฮะกาลเทศะด้วยนะคือบางที extrovert มากๆเนี่ยไปอยู่ในวัดในวาไปอยู่ในสถานที่ที่มันควรจะสำรวมเนี่ย extrovert ก็จะกลายเป็นข้อเสียไปเลยนะว่าอยู่นิ่งไม่ได้ จะคุยกับคนนู้นคนนี้ตลอดเวลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะอันนี้คือผมว่า character เนี่ยค่อนข้างมีส่วนนะในการจะจัดการตนเองแล้วก็ทำงานร่วมกับทีมในที่ทำงานนะครับ แล้วก็คน introvert ที่ว่า handle ยากๆเนี่ยพอมาจัดนะฮะแยกแยะออกให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีทรัพยากรบุคคลที่เราเลือกใช้นะครับทั้งตรงกับ mission แล้วก็ทั้งตรงกับ character ของคนคนนั้นด้วย มันก็จะเรียกว่าคนสำราญงานก็สำเร็จไม่ต้องให้คนมาฝืนใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่ต้องมาปากเปียกปากแฉะบ่นกันทุกวัน โอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็เขาเป็นแบบนี้ใจเขาเปลี่ยนก็คงได้แต่ไม่ใช่ภายในเวลาอันสั้น แต่งานมันต้องทำแล้วนะครับ นี่คือ introvert นะครับ คุณผู้ฟังนึกถึงใครครับ ในที่ทำงานหรือตัวเองฮะที่มีความเป็น introvert อย่างที่ผมบอกไปครับ คนเราทุกคนมันไม่ได้ extrovert extremely ร้อยเปอร์เซ็นต์กันทั้งหมด หรือว่า introvert กัน extreme เลยนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์กันทั้งหมด ผมว่าคนส่วนใหญ่ก็จะแบบผมนี่แหละ มีความเป็น introvert กับ extrovert ผมที่เคยให้ เรียกว่าระดับ ผู้บริหารในออฟฟิศทำตัวแบบทดสอบก็แบบนี้เหมือนกันฮะ แทบไม่มีใครที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ extrovert ร้อยเปอร์เซ็นต์ introvert เลย มันก็จะเป็นส่วนผสมแบบนี้นี่แหละ นะครับ ก็ ลองดูครับ จะจัดการอย่างไรเพื่อเอาทรัพยากร บุคคล ซึ่งผมถือว่าเป็นทรัพยากรที่ทรงทรงคุณค่าแล้วก็มีพลังมากที่สุดที่จะทำให้องค์กรไปถึงเป้าหมาย มาใช้ได้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดกับทั้งองค์กร ทั้งตัวคุณ ทั้งตัวของเขาเอง แล้วก็ทั้งประเทศนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยน